อ่ะสร้างวีรกรรมอิหยังอีละบัดนี่
จักเบ็ดของเขา
แต่ละมื้อแต่ละเว้น หาแต่แนวกิน
ว้ายอย่าพาพ่อค่ะ
กินอย่างเดียว กินจนเขียวแมงหมดแล้วนี่
กองทัพต้องเดิน
เที่ยวเที่ยว
ยิงเขียวเบิ่งฮะ
ด้วย
เขียวแมง
กองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะ
เดิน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 
เดินด้วยท้อง
บ่มีท้อง
เดินนั่งบ่ได้
เอา เอาลงไปคนละหน่วยสองหน่วย
โจะหนึ่งสองหนึ่ง
ไปไปเอาหุยเอาหน่อยนะ
หนึ่ง
ว่า
เอาหุย
โอ้ย
ไม่ได้
เอาซะเหรอ
หน่อยนะหน่อยก็กำ ค่อยบ่เอาหรอกค่อยหากินของบ่หุยเอา
โอ้โห
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
ค่อยเอาไป
หนึ่ง
เอาไปห้องหุยเอา
หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง
บอกค่อยอีบอกเขาหุยเฮาหุยจงเฮาค่อยว่า บ่เฮากินเบิดกินเบิดเอานี่เปลือง
เรื่อง ว่าไปแบบนี้เปลือง
อืม เปลืองก็ยาขอแต่ค่อยได้กินน้ำ
เป็นหลักโลเป็นหลักโลเลย
ฉันจะไปอยู่ห้านขายบักพร้าวปอกบักพร้าวจังซี่ไผสิซื้อนำ
ไม่ให้ปอกไปกินเนาะกินหมดแหละ กินหาคนนะ
นี่ อย่างสวยงาม
ค่อยปอกให้เร็วเลยนะ
ครับ
จวนนะ
น้ำโคตร
เออ
น้ำว่า
เลย เออจะต้นนะเอาก็ให้ต้นนะ
มันบอกแล้ว
แล้ว
โอ้โหแบบ
เออมีดบ่ทันใจเฮ็ดโลดเอ้า มีดบ่ทันใจ มันเป็นจังได๋มีดบ่ทันใจ
โอ้น้ำโคนไล่เลยเฟื่องน่ะ
ไหลลงไหลไหลไปหมด
มีดบ่ทันใจ
พัด
มีทาบุมีมีทาก็มีมีเงินเราไปสอง
ให้เบิ่งว่ามันอีเข้าบ่เนี่ย
บ้านฮอตมือเขาคุยสองหัวสี่เราก่อน
แกะ
แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่แนวหนึ่งก็แนวหนึ่ง อยู่บ้านนี่ดินเบ็ด มื้อนี้ดินมีดดินผ้า ผ้าบักพร้าว
นี่ คือยัง โอเค
มาเบิ่งสีมือผ้าความ
จะหัวรุนนิดนึง จะเบิ่งเว็บค่อยนี้ มันปกดีตรงเว็บหน่อยนี่
อืม
เขาเมาเขาเมาโก
เมาเขาเมาไอ้เนี่ยโอ้
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวพอคนปกบ่งามเดี๋ยวเบิ่ง เบิ่งตาเขา
ตาเล
เดี๋ยว
อืมค่อยๆอ่อนเลย
เอาละ
ลุงหลับป้ามาหาคือป้าบ่เป็นไหนจ้ะฮะ
สิแล้วอยู่บ่ได้อ้วน
เราลุ้นที่หลัง
เอาเฮ็ดได้ก็เก็บติบัดนี้
เก็บเองเก็บเอง
เนี่ยเราเก็บให้
ไปให้พ่อทุยติมาเก็บให้
อ้าว กระทานี่อาหันจริงๆ กระตาเขาอาหันจริงๆ
พอดี
กระจายนะอาหัน
คราวนี้มีบุญ
มึงละเบิ่งหน้าเลยเบิ่งมันเล่นนั่นน่ะเบิ่ง หาละมันน่ะ
โคตรพอดี
เอิ้น ยังเป็นสินั่นน่ะนั่งน่ะ
ไปต้มมึงน้ำ
ต้มเน่า
ห้อง
บ่มันไปเน่าให้
กินได้แล้ว
อืมอืมจะเป็น
เบอร์เบอร์เบอร์
มันคือเป็นจังซั่น
อ้วนเร็วๆพอแล้วเคลียร์
เอาจุบลงไป ให้ปกติเลย
มันคือเป็นจังซั่นของเขาน่ะ
กิน
เขาเดี๋ยวว่าจะได้อ้วนเขาจะหนีปลาแล้วได้
อืมหอมหอม
หิมได้กินแล้วหิแม่
น้ำให้เบิด
ว่าเสร็จแล้วก็กินน้ำมันจอกนึงโคตรแซ่บเลย
เขาอยากจะตัวน้ำบ่เลย
เราไปหาคุยเนี่ย
ฮะ
มันเป็นอันเห็นสิ้น
เก็บบัดนี้ ก่อนสิว่ามันเสร็จสิ้นต้องเก็บก่อน
เราโบเร็วค่ะ โบเร็วก็เก็บ
เออเบิดแล้วก็
เบิดแล้วเบิดก็เบิดเขากินน้ำจอกนึงอิ่มแล้วแหละโคตรแซ่บ
ส่งปีข้างหน้าจะเลี้ยว
โคตรหวานเลยน้ำตาลเป็น
นั่นจะเป็น
มันก็จะกลายเป็นหวานเจี๊ยบ
แล้วสักที
จั่วค่อยละมุนเราค่อยนะ
เดี๋ยวอันมวยก็น้อยเอาไปคู่บาเซนกินน่ะโคตรหวานเลย
เร่ง
อืมเบิ่งสิ
วิธีปกมะพร้าวง่ายๆ
โน่เอาไปเรากับเอาอันนั้นกิน